สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ แล้วจันทร์นี้ก็เป็นจันทร์แรกของเดือนสุดท้ายของปีกันแล้วเนาะนะคะ เราเข้าสู่เดือนธันวาคมนะ เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง ขอบคุณทุกท่านที่จัดเวลาเข้ามารับพลังงานดีๆกันทุกๆเช้าวันจันทร์นะคะ ไหนดูซิวันนี้มีสมาชิกเข้ามาฟังกันกี่คนแล้ว 262 คนนะคะ 262 คน ทุกท่านคะ พวกเรามีเป้าหมายอยากจะเดินทางไปที่ไหนไหนใครคีย์ตัวเลขที่เราเคย commit กันเข้ามาใน chat box หน่อยนะคะ วันนี้ปากแดงเดี๋ยวนะคะ <laughs> ค่ะ คีย์ตัวเลขเข้ามานะคะจำได้ไหมว่า commitment ของเราเราอยากจะมีสมาชิกเข้ามารับฟังคอนเทนต์ดีๆ ทุกเช้าวันจันทร์สักกี่คนไหนดูซิ320 350 มีอะไรอีกเข้ามาค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ 325 โอเค น้ำตาจะไหลนะ ตอนนี้ 264อ่ะละค่ะ390 ก็มีนะคะอ่ะละค่ะ ไม่ว่าจะเท่าไหร่เราก็ยังคงเดินหน้ามอบคอนเทนต์ที่ดีๆ ให้กับทุกๆท่านเป็นประจำนะคะ เอาละค่ะทำไมสไลด์ไม่ไปล่ะคะทีนี้ มุมหนึ่งนะคะ โอเค สไลด์วันนี้ค่ะ คอนเทนต์ที่นำมาฝากกันวันนี้จริงๆแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แบ่งปันใน Growth Club ค่ะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นใน Growth Club แล้วมาเกิดใน Town Hall ก็คือว่าทราบไหมคะว่าใน Growth Club เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราถึงกับต้องเปลี่ยนช่องทางการสื่อสารจาก Zoom มาเป็น webinar นะคะ เพราะว่า Zoom เนี่ยรับสมาชิกได้ 500 ท่าน แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใน Growth Club มีสมาชิกนะคะ ลงทะเบียนเข้ามาฟังกันเกิน 500 ท่าน ทำให้เราต้องเปลี่ยนช่องทางนะคะ จาก Zoom เป็น webinar แหมหวังเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินว่า Town Hall ของเรานะ ซึ่งมีสมาชิก 5,000 กว่าคน แต่ปกติเข้ามาวันนี้เท่าไหร่ 264 อยากจะนะคะ ความฝันของพี่ถัดไปก็คือเราอยากจะเปลี่ยนช่องทางการสื่อสาร Town Hall ทุกเช้าวันจันทร์นะ จาก Zoom มาเป็น webinar นะ เพื่อรองรับเพื่อนสมาชิกได้มากขึ้นนะ แต่ตอนนี้ 264 ไม่เป็นไรค่ะ เดินหน้าต่อเนื่อง ทุกคนคะ คีย์บวก1เข้ามาใน chat box ค่ะ คีย์บวก1เข้ามาใน chat box ค่ะ คีย์บวก1เข้ามาใน chat box นะคะ เรามี commitment ร่วมกัน เชื้อเชิญนะคะ เพื่อนๆของเราใน chapter ของเรามาฟังคอนเทนต์ดีๆกันค่ะ เวลาที่เราคีย์บวก1แปลว่าเรามี commitment ร่วมกันนะ ที่จะให้คอนเทนต์ข้อมูลและพลังงานดีๆ ไปสู่เพื่อนสมาชิกของเราได้มากขึ้น เมื่อเพื่อนสมาชิกได้รับคอนเทนต์ดีๆนะคะเขาก็จะมี mindset นะคะได้รับพลังงานดีๆ เพื่อที่จะไปต่อและนำไปปรับใช้ในหลายๆ ด้านของธุรกิจและชีวิตของเขาวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่คีย์บวก1บวก1เข้ามานะคะ ใครคีย์บวก1ขอให้รวยขอให้รวยขอให้สวยและขอให้เฮงๆปังๆตลอดทั้งปีหน้าเลยนะคะ <laughs> มาเลยค่ะ เรื่องวันนี้ที่จะเอามาเล่าให้ฟัง เชื่อแน่ว่าเป็นแบรนด์ที่หลายๆท่าน เวลาเดินผ่านไปผ่านมาในห้าง น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี คนคนนี้ค่ะ คือคนที่อยากจะเล่าให้ฟัง ธุรกิจของคุณผู้ชายคนนี้เริ่มต้นด้วยเงินทุนเพียง 8,000 บาท ปัจจุบันนะคะ ปีนี้น่าจะปิดยอดขายได้ถึง 1,000 ล้าน เพราะปี 2566 ตัวเลขที่ register นะคะใน DBD ก็คือยอดขายก็อยู่ที่ 800 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเงินทุน 8,000 บาทนะปัจจุบันมียอดขาย 800 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเชื่อแน่ว่าคอนเทนต์วันนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานำไปต่อยอดธุรกิจนะคะหรือเป็น mindset ดีๆที่ไปต่อยอดธุรกิจของเรากัน ไหนใครอยากฟังแล้วว่าคนเนี้ยนะคะเจ้าของแบรนด์คนนี้นะคะเขามีเคล็ดลับอะไรทำไมเขาถึงสามารถสร้างแบรนด์จากแบรนด์ที่ไม่มีอะไรใด ๆ เลย ปัจจุบันมียอดขายเป็นหลักพันล้านบาท คุณคีย์เลข8เข้ามาใน chat box เลยให้คีย์เลข8รัวๆเข้ามาใน chat box เลยค่ะ เอาละค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่าคนคนนี้ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยคำว่าไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย แปลว่าไม่ได้เป็นลูกเจ้าสัวไม่ได้เป็นลูกคหบดีใด ๆ เลยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้น แต่จุดเริ่มต้นของคนคนนี้ค่ะ เริ่มจากการเป็นพ่อค้าในตลาดนัดจตุจักร และไม่ใช่เป็นแผง fix นะคะ เป็นแผงลอยค่ะ เป็นแผงลอยที่ต้องประมูลกันเดือนต่อเดือน ปัจจุบันคนคนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ขวัญใจวัยรุ่นไหนใครรู้แล้วว่าเรากำลังพูดถึงแบรนด์อะไร ถ้าใครรู้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยค่ะ ไม่ทันแล้วคลิกหน้านี้มาให้แล้วนะคะ เรากำลังพูดถึงแบรนด์เสื้อยืดที่ชื่อว่ายืดเปล่านั่นเอง ยืดเปล่านะคะ เป็นแบรนด์เสื้อยืดสัญชาติไทย ปั้นลอยรายได้หลัก100 ล้านบาทภายใน 3 ปีมาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ค่ะดึงตัวเลขมานะคะเขาบอกว่าบริษัทชื่อบริษัทเริ่มใหม่นะคะ จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทคือ 13 ธันวาคม 2561 ปัจจุบันก็บริษัทมีอายุทั้งหมด 7 ปีด้วยกันนะคะ ทุนจดทะเบียน5ล้าน5ขอโทษค่ะ 5 ล้านบาทนะคะ เจ้าของก็คือคนคนนี้ค่ะ คุณธนงศักดิ์แซ่เอียคุณต้อนั่นเองนะคะ ปีแรกที่จดทะเบียนค่ะ ยอดธุรกิจ 24,800 บาทนะติดนะกำไรคือติดลบ 13,000 ดูสิคะ 2562 กระโดดขึ้นไปเป็น 26 ล้านค่ะ 2563 ขึ้นหลักร้อยล้านบาทค่ะ ภายใน 3 ปีสามารถสร้างยอดธุรกิจจากไม่มีอะไรเลยด้วยเงิน 8,000 บาท สู่หลัก 100 ล้านบาทไหนใครคิดว่ายอดเยี่ยม คีย์อะไรเข้ามาดีล่ะ <laughs> คีย์อะไรคีย์ตัว Y เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์ตัว Y เข้ามาใน chat box เลยค่ะ เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง 2564 ยอดธุรกิจ 200 กว่าล้าน 2565 คือปีที่ขยายช่องทางเยอะแยะมากมายที่เราเริ่มเห็นในห้างต่างๆ ยอดธุรกิจกระโดดขึ้นไป 506 ล้าน 2566 800 ล้าน ปีนี้ปิดปีหน้าจะปิดเกิน 1,000 ล้านบาทนะคะ ไหนมาดูซิคะว่าคุณธนงศักดิ์หรือคุณต้อเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการทำธุรกิจอย่างไร หรือเป็นมายังไงนะถึงสามารถสร้างยอดธุรกิจและเป็นแบรนด์ขวัญใจวัยรุ่นในขณะนี้นะคะเริ่มจากที่มาที่ไปก่อน background นะประเทศไทยก็เป็นประเทศที่อากาศร้อนเนาะนะคะการเลือกเสื้อผ้าของคนส่วนใหญ่ก็เลือกจากเสื้อผ้าที่ใส่สบาย เพราะฉะนั้นเสื้อทีเชิ้ตค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน item สุดฮิตที่เราทุกคนต้องมีติดบ้านต้องมีติดตู้กันเนาะนะคะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ ต้องใส่เสื้อผ้าทั่วๆไปก็คืออะไรคะซักเสร็จก็ต้องรีดนะแล้วพอเป็นเสื้อยืดรีดไปแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ย้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการจับ pain point เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเสื้อยืดนะคะสัญชาติไทยยี่ห้อว่ายืดเปล่าหรือยืดเปล่าเนี่ยคะเข้าใจปัญหานี้ก็คือการจับ pain point ให้ได้นั่นเองนะคะว่า pain point ของลูกค้าคืออะไรนะคนชอบใส่เสื้อยืดแต่ขี้เกียจรีดอันที่หนึ่งอันที่สองใส่ไปไม่นานเสื้อยืดตัวสุดโปรดมันก็ย้วยใส่แล้วก็ไม่สวยนะคะนี่คือ2 pain point นะคะที่คุณธนงศักดิ์จับเข้ามาเป็นประเด็นแล้วแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคกลายเป็นยอดธุรกิจนะธุรกิจพันล้านบาทในปัจจุบันนี้นะคะทำให้แบรนด์เสื้อยืดที่ดูเหมือนเป็นผ้าธรรมดาธรรมดากลายเป็นแบรนด์ที่มีผลประกอบการไม่ธรรมดาเลยนะคะมาฟังกันว่าคุณธนงศักดิ์เนี่ยนะคะเป็นมาเป็นไปยังไงต้องบอกว่าเริ่มต้นทำธุรกิจแบบจับพลัดจับผลูค่ะจากความคิดเล็กๆสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่จนสามารถสร้างแบรนด์ตัวเองต่อยอดกลายเป็นธุรกิจพันล้านบาทสร้างรายได้และกำไรให้อย่างเติบโตต่อเนื่องมาดู background ค่ะความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะคะคุณธนงศักดิ์ค่ะไม่ได้เริ่มจากการขายเสื้อยืดตั้งแต่แรกนะคะจริงๆแล้วเป็นพ่อค้าเป็นแผงลอยค่ะเป็นพ่อค้าแผงลอยอยู่ในตลาดนัดจตุจักรแต่เริ่มจากการขายกางเกงบ็อกเซอร์ค่ะนะคะกางเกงบ็อกเซอร์ก็เหมือนเป็นกางเกงขาสั้นใส่สบายๆอย่างนั้นนะคะไม่ได้มีหน้าร้านนะคะแล้วก็ซื้อมาขายไปซื้อจากโบเบ้นี่แหละค่ะคุณคะรับบ็อกเซอร์จากโบเบ้ไปขายที่ตลาดนัดกิน margin แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะคะหลังจากนั้นนะคะ พอเริ่มบ็อกเซอร์เริ่มขายดีติดตลาดหลังจากนั้นก็เริ่มขยายเข้าไปที่ตลาดเสื้อยืดเพราะเห็นว่าคนไทยเนี่ยชอบใส่เสื้อยืดนะก็เริ่มนะคะจากบ็อกเซอร์ก็ขยายเข้าไปรับเสื้อยืดเข้ามาขายที่แผงของตัวเองในตลาดนัดจตุจักรเพราะฉะนั้นก็มีทั้งบ็อกเซอร์แล้วก็มีเสื้อยืดเหมือนเดิมค่ะเสื้อยืดก็เป็นเสื้อยืดที่ไม่ได้ผลิตตีตาของตัวเองไม่ได้สั่งผลิตด้วยแต่เป็นเสื้อยืดที่ซื้อมาจากตลาดนัดในที่ต่างๆหรือเหมือนกับตัดล็อตมาจากผู้ผลิตและโรงงานต่างๆมาขายเพื่อกิน margin ทำกำไรนั่นเองนะคะแต่จากความช่างสังเกตของคุณธนงศักดิ์ค่ะเห็นจุดช่องว่างตรงนี้ว่าเอ๊ะด้วยความที่เสื้อนี้คัดมาจากหลายแหล่ง พอคัดมาจากหลายแหล่งปุ๊บคุณภาพของผ้าก็มีหลายล็อตเนาะก็แต่ว่าขายในคอนเซปต์เดียวกันคือขายที่เสื้อยืดเปล่าตัวละ100บาทซึ่งปัจจุบันยืดเปล่าที่ขายในห้างก็ยังเริ่มต้นที่100บาทเหมือนกันกับวันที่ขายในจตุจักรเนาะแต่จุดเปลี่ยนอยู่ที่ตรงนี้ค่ะคุณธนงศักดิ์สังเกตเห็นผ้าอยู่ล็อตหนึ่งจากโรงงานโรงงานหนึ่งซึ่งมีความพิเศษและแตกต่างจากเสื้อผ้าล็อตอื่นๆก็คือผ้าล็อตนี้มันนุ่มกว่าล็อตอื่นๆแล้วพอเอาไปใส่มันก็แลดูใส่สบายแล้วมันก็ไม่ย้วยด้วยนะเพราะฉะนั้น คุณธนงศักดิ์ค่ะจากจุดเล็กๆนี้เห็นโอกาสทางธุรกิจเริ่มต้นจากแค่นี้เลยค่ะเห็นโอกาสทางธุรกิจจากจุดนี้ก็เลยไปติดต่อโรงงานนะที่ตัดล็อตผ้านั้นมาแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาว่าผ้านี้มันมาจากโรงงานอะไรใดๆยังไงอยากจะตัดล็อตผ้าสเปคนี้เลยเอาสเปคนี้เลยนะคะแล้วก็ตัดเสื้อแล้วก็แปะยี่ห้อยืดเปล่าให้หน่อยเริ่มจากตรงนั้นเลยนะคะเริ่มจากตรงนั้นเพราะว่าผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่มีความนุ่มลื่นแล้วก็ไม่ย้วยค่ะสิ่งสำคัญค่ะจุดขายนะคะ positioning ค่ะ differentiation ค่ะนี่คือสไตล์ในการทำการตลาดของคุณธนงศักดิ์และแบรนด์ยืดเปล่าค่ะนะสไตล์ยืดเปล่ายังไงก็ไม่ย้วยแล้วช่วงแรกนะคะที่ทำสื่อออนไลน์เขาก็เอาเสื้อยืดเนี่ยมาฟาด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 กับพื้นแล้วก็ขึ้นเป็นสโลแกนว่าเสื้อยืดเปล่ายังไงยังไงก็ไม่ย้วยนะคะจากจุดตอนนั้นเองนะคะจากการทำการตลาดที่แลดูแปลกใหม่จริงใจเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายๆในราคาที่จับต้องได้เพราะขายเพียง100บาทเท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะห้างต่างๆจริงๆห้างเนี่ยเชิญเขาเข้าไปเปิดร้านนะคะนั่นแหละค่ะหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแบรนด์ที่เข้มแข็งคุณจะมีกำลังคุณจะเป็น magnet ที่สามารถดึงดูดให้ร้านค้ามาเชิญคุณนะคะไปขายในร้านค้าของเขาได้นะเพราะนั้นยืดเปล่าก็เหมือนกันนะยืดเปล่าก็เริ่มขยายตลาดตั้งแต่ปี 2565นะคะเข้าไปมี outlet นะคะมี retail outlet ต่างๆในห้างเยอะแยะมากมายตามที่เราเห็นกันแต่คุณธนงศักดิ์บอกว่าการเปิดร้านในห้างเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้โจทย์ที่สำคัญที่สุดห้างก็เป็นช่องทางขายช่องทางหนึ่งช่องทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งยอดขายก็ไม่แพ้กันแต่สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าสินค้าของเรามันตอบโจทย์มันแก้ pain point ของผู้บริโภคได้จริงๆหรือเปล่านะคะอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่คุณธนงศักดิ์ฝากไว้ถ้าเกิดสินค้าของเราดีสินค้าเรามันจะมี demand ถ้าสินค้าของเรามีจุดที่สร้างความแตกต่างมันจะมี demand ที่ให้ผู้บริโภคนะคะมาเรียกร้องแบรนด์ของเราเองได้เพราะฉะนั้นยืดเปล่าก็ใช้เวลาเดินหน้าในการสร้างแบรนด์ 2-3 ปีค่ะมันไม่ใช่เป็นอะไรที่แปะป้ายยืดเปล่าปุ๊บแล้วผ้ายืดนุ่มใส่สบายแล้วแบรนด์จะขายดีในบัตรดลมันไม่ใช่นะคะคุณธนงศักดิ์ก็บอกว่าใช้เวลาในการสร้างแบรนด์อยู่หลายปีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องทางทางก่อนในออนไลน์นะแต่ว่าโฟกัสเรื่องเดียวเลยค่ะยืดเปล่ายืดแต่ไม่ย้วยยืดเปล่ายืดแต่ไม่ย้วยยืดเปล่ายืดแต่ไม่ย้วยนะคะโฟกัสในจุดที่มันเป็นการแก้ pain point ของผู้บริโภคเน้นการทำอย่างสม่ำเสมอค่ะนะคะประกอบกับการขยายช่องทางทั้งหน้าร้านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยการคงจุดขายเดิมของสินค้าคือเสื้อยืดเปล่าผ้ายืดแต่ไม่ย้วยในราคาที่จับต้องได้เพียง100บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สีที่เขาทำค่ะ ก็มีความแตกต่าง ก็จะเป็นสีออกแปลกๆ สีพาสเทล ซึ่งแบรนด์อื่นๆ ไม่ค่อยได้ทำกันนะคะ ก็ทำสื่อการตลาดทำ marketing อย่างต่อเนื่อง รายได้เติบโตต่อเนื่องค่ะ จากปีแรกนะคะ จนปัจจุบันนะปี 2566 มียอดขายอยู่ที่ 800 ล้านบาท นั่นหมายความว่าปีนี้ 2567 ยืดเปล่ามีโอกาสที่จะขึ้นเป็นแบรนด์พันล้านนะคะ ในเวลาเพียงไม่กี่ปีนะ ทีนี้มาถามมาถึงตรงนี้ค่ะ สินค้าใด ๆ ก็ตาม ถ้าเราจะสร้างแบรนด์เนี่ย มันจะต้องมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนว่าแบรนด์ของเรา stand for อะไรนะคะเมื่อถามถึงจุดแข็งที่เหนือกว่าคู่แข่งนะคะ ซึ่งเสื้อยืดเนี่ยเชื่อแน่ว่าทุกคนคิดเหมือนกันว่ามันเป็นตลาดทะเลแดงเดือดอะค่ะ มันเป็นตลาดทะเลแดงเดือดจริง ๆ แต่ทำไมคุณธนงศักดิ์จึงแจ้งเกิดแบรนด์ยืดเปล่าได้ เพราะแบรนด์จะต้องมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะคะ เสื้อยืดของเขายืดแต่ไม่ย้วยในราคาที่จับต้องได้ แล้วดู Pantone สีสิคะ Pantone สีนี่คือ Pantone สีที่ยืดเปล่าบอกว่ามันคือช่องว่างในตลาดค่ะ เพราะไม่ค่อยมีเสื้อยืดแบรนด์ไหนทำ Pantone สีออกมาในโทนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะทำสีจะแจ๊ดไปเลยเหลืองแดงเขียวส้มอะไรใด ๆ ก็ว่าไปนะคะ จะมีคล้ายๆมากๆก็คือ Uniqlo นะคะที่ออกเป็นธีมออก earth earth แบบนี้ แต่ราคาที่แตกต่างกันหลายเท่าตัวเพราะยืดเปล่าขายในราคาเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะพอเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นให้กับลูกค้าได้เนาะมันก็จะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยติดตลาดนะอันนี้คือพอพูดถึงขั้นสุดของ customer satisfaction เนี่ยคุณธนงศักดิ์เล่าให้ฟังว่าการดูแลของเขาเนี่ยถึงขั้นสุดจริงๆ เช่น ถ้าเกิดลูกค้าสั่งเสื้อทางออนไลน์นะคะ แล้วหน่วยจัดส่งส่งผิด ผิดไซส์ผิดสีผิดแบบอะไรใด ๆ ก็ตาม ถ้าเป็นแบรนด์ปกติต้องทำไงคะ คุณส่งตัวเดิมที่ผิดกลับคืนมา แถมมีค่าส่งอีก ถูกไหมคะ แล้วเราถึงจะส่งตัวใหม่ที่ถูกต้องคืนไป แต่คุณธนงศักดิ์บอกว่าอันนั้นไม่ใช่ customer centric ค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งมาแล้วเรา deliver ผิด เรา fulfill ให้ลูกค้าผิด มันเป็นความผิดของเรา ดังนั้นต้องรับผิดชอบ ลูกค้าเก็บเสื้อตัวเดิมเอาไว้เลยค่ะ แล้วยืดเปล่าจะส่งตัวใหม่ไซส์ใหม่สีใหม่ที่ถูกต้องกลับคืนไปให้ลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องส่งตัวเดิมกลับมา ไม่ต้องเสียค่าขนส่งกลับไปกลับมาด้วยนั่นคือสิ่งที่ยืดเปล่าบอกว่ามันคือการดูแล customer satisfaction ขั้นสุดของแบรนด์ยืดเปล่านั่นเองนะคะ และทุกทุกทุกธีมทุกๆคอนเซปต์นะยังคงชัดเจนกับคอนเซปต์ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรมันจะพูดไปพูดมาแค่นี้แหละค่ะรุ่นโคตรนุ่มรุ่นโคตรไม่ย้วย นุ่มแต่ไม่ย้วยก็พูดไปพูดมาอยู่แค่นี้ Be true to yourself คุณธนงศักดิ์บอกว่า you have to stay true to yourself เมื่อจุดแข็งจุดเด่นของแบรนด์คุณคืออะไร ชัดเจนตรงนั้นแล้วพูดนะคะไม่ต้องเป๋ไปเป๋มาหลายเรื่องตอกย้ำให้ผู้บริโภคจดจำและจำได้นะความแตกต่างและสิ่งที่ยืดเปล่าเหนือคู่แข่งคือ แม้คู่แข่งในตลาดจะมีมากมาย แต่การที่ใครโฟกัสลูกค้าได้ดีกว่า คนนั้นชนะและยั่งยืนกว่าค่ะ เพราะพฤติกรรมของลูกค้าไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์ แต่แบรนด์ไหนบริการดีกว่า สินค้าตอบโจทย์ได้ดีกว่า เป็น point ที่สำคัญมากกว่านั่นเอง และเมื่อเราเข้าไปในร้านยืดเปล่าอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่เราจะเห็นเลยคือทำไมไซส์ผ้ามันเยอะแบบนี้ ถ้าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ทั่วไปก็จะเป็น X M L XL XL อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่คุณธนงศักดิ์บอกว่ามันมีอีกหนึ่ง pain point ของผู้บริโภค บางคนตัวหนา บางคนตัวบางนะคะ ความสั้นยาวของเสื้อมันจะไปเท่ากันได้ยังไงทำไมมันจะ four size fit all ล่ะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเสื้อยืดเปล่าเนี่ยนอกจาก S M L XL แล้วยังมีความยาวของเสื้อให้เลือกให้เหมาะกับใส่แล้วสวยแบบที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นจึงออกเวอร์ชันทั้งเสื้อ crop นะ เสื้อทีเชิ้ตกลาง เสื้อทีเชิ้ตยาวออกมาเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะคะเอาละค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ตอนนี้ 2567 นะ เรายืดเปล่าตั้งใจที่จะขยายไลน์สินค้านะ ไปเจาะกลุ่มตลาดออฟฟิศแล้วก็เจาะกลุ่มไปที่ตลาดกีฬาด้วย เพราะ core concept เป็น core concept เดียวกันนั่นเองนะคะยืดเปล่าในวันนี้ไม่ได้มีแค่เสื้อยืด แต่ลุยเสื้อโปโลตั้งเป้ายอดขาย 500,000 ตัวนะคะเมื่อติดตลาดแล้วในแง่ของเสื้อยืด หลังจากนั้นจึง trade up consumer ค่ะ มาทำเสื้อโปโลนะ เสื้อยืดมีตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป แต่เสื้อโปโลมีให้เลือกตั้งแต่ 390 บาทขึ้นไป เห็นไหมคะ เมื่อแบรนด์ติดตลาดแล้วเขาก็จะสามารถ trade up ลูกค้าของเขาให้ขึ้นมาซื้อในเวอร์ชันที่แพงขึ้นได้ เสื้อโปโลมีตั้งแต่ 390 490 590 แล้วก็ขายได้ดีมาก ๆ เพราะเขาทำให้ผู้บริโภค trust และเชื่อในแบรนด์นะคะ แล้วก็เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ทำการตลาดในกลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลาย อย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Pride Month ในเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องของความหลากหลายทางด้านของ ผู้บริโภคด้วยนะคะมาสรุปกันค่ะ เวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะถ้าเราจะมาสรุปว่า Key Success Factor ปัจจัยความสำเร็จของแบรนด์ยืดเปล่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ หา customer pain point ให้เจอแล้วตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ชัดเจน customer pain point ของเสื้อยืดนะคะ ที่คุณธนงศักดิ์ตั้งเอาไว้ง่ายเรียบง่ายแต่โคตรทรงพลัง ก็คือยืดแต่ไม่ย้วย เสื้อยืดของเราใส่สบายแต่ใส่ยังไงก็ไม่ย้วย เพราะฉะนั้นสินค้าของคุณหรือแบรนด์ของคุณหา pain point ของลูกค้าเจอแล้วหรือยังแล้วตอบโจทย์เหล่านั้นได้ดีขนาดไหน ข้อที่ 2 ค่ะ ขยายช่องทางการขายอย่างต่อเนื่อง และขอให้คุณมีความยืดหยุ่นค่ะ flexible ตลอดเวลา เริ่มต้นนะคะแบรนด์ยืดเปล่าก็เริ่มจากตลาดนะจตุจักรนี่แหละค่ะ แล้วก็ขยายไปทางออนไลน์ ขยายไปทางห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมาย Be flexible ค่ะ ที่ไหนที่มี consumer demand ที่นั่นเราจะไปนะนั่นคือสิ่งที่คุณธนงศักดิ์ได้กล่าวเอาไว้ ข้อที่ 3 ค่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เน้นการสร้างสินค้าที่มีคุณภาพสูงค่ะ มีเอกลักษณ์ ตอบโจทย์ต่อกลุ่มลูกค้าเนาะนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ถัดไปค่ะ การตลาดที่สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก ปัจจุบันแบรนด์ยืดเปล่านะมีมูลค่าพันล้านแล้ว เพราะฉะนั้นเขาสามารถ afford brand ambassador ที่ cool ๆเท่ๆได้ เพราะฉะนั้นใช้พรีเซนเตอร์เป็นแน็กชาลีนะคะหน้าทางค่าตัวน่าจะไม่ถูกเลยทีเดียว ใช้พรีเซนเตอร์อย่างแน็กชาลีเพื่อเป็น brand ambassador สื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นแล้วก็คนรุ่นใหม่นะคะ มันคือการบิวแบรนด์อย่างต่อเนื่องอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อถัดไปอันนี้ก็มีความสำคัญมากๆเลย ความมุ่งมั่นและการลงทุนในตัวเอง คุณธนงศักดิ์ค่ะ ถ้าเราไปดูคลิปต่างๆ หลายๆ คลิปจะเห็นว่าคุณธนงศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่หมั่นขยันจริง ๆ แล้วคุณธนงศักดิ์เนี่ย background เดิมเป็นนักศึกษาอาชีวะนะคะ คุณธนงศักดิ์เล่าให้ฟังว่าตอนที่เรียนอาชีวะอยู่แทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะเพราะว่าตอนช่วงนั้นก็เป็นสมัยวัยรุ่นเนาะแต่ก็ถึงจุดเปลี่ยนค่ะ และปัจจุบันถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบการตลาดหรือการบริหารอะไร แต่เรียนการบริหารการตลาดเข้าคอร์สเยอะมาก เพราะลงทุนในตัวเองนะคะ แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้เรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าเราฟังคลิปของคุณธนงศักดิ์จะเห็นว่า โอ้ว้าว นึกว่าจบ MBA จบด็อกเตอร์ทางด้านการตลาดมา เพราะว่าจากประสบการณ์จริง และจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้เสาะหาข้อมูลของคุณธนงศักดิ์เนี่ยต้องเรียกว่าเก่งมาก ๆ เลยนะเพราะนั้นไปหาคลิปดูได้ถ้าอยากจะได้รับ inspiration ต่อเนื่องนะคะ คุณธนงศักดิ์และผู้ก่อตั้งค่ะ ศึกษาด้านการบริหารและพัฒนาแบรนด์อย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองนะคะ ข้อถัดไปเลยค่ะ การบริหารที่มุ่งเน้นลูกค้าหรือ customer centricity นั่นเองเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งค่ะ ลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้ามี pain point อะไร อะไรที่เราจะ service ลูกค้าได้ดีขึ้นทำอันนั้นเลยค่ะ รับผิดชอบต่อปัญหาของลูกค้านะเช่นการส่งสินค้าทดแทนโดยไม่ต้องคืนเงินสินค้าเก่าแบบนี้เป็นต้น สร้างความประทับใจและเพิ่มความภักดีต่อแบรนด์อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายค่ะ ผลลัพธ์ของความสำเร็จจากเงิน 8,000 บาท ในวันนั้น ปัจจุบันเป็นแบรนด์ ถ้าปีที่แล้วตัวเลข register คือ 800 ล้าน ปีนี้น่าจะขึ้นหลัก 1,000 ล้านไหนใครคิดว่าเรื่องราวของคุณธนงศักดิ์ยอดเยี่ยมบ้าง คีย์อะไรเข้ามาดีเลยเนี่ย คีย์800 เข้ามาใน chat box แล้วกันค่ะ 800 เข้ามาใน chat box เลยนะคะนี่คือเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆ ที่นำมาฝากกันค่ะ จาก SME ตัวเล็กๆ คนหนึ่งไม่ได้มีต้นทุนอะไรใด ๆ เลย แต่วันนี้เติบโตเป็น SME ที่เข้มแข็งสร้างแบรนด์ของตัวเองสู่หลักพันล้านได้ในเวลาไม่กี่ปี ถ้าคุณธนงศักดิ์ทำได้พวกเราทำได้ เช่นกันขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจหมั่นที่จะเรียนรู้ฝึกฝนปรับตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นคือ Business Booster Series ที่นำมาฝากกันนะคะ จริงๆ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังใน Growth Club แต่คิดว่าอยากจะให้เล่าให้ฟังนะคะใน Town Hall ด้วยเช่นกัน ก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังในวันจันทร์นี้ไหนใครชอบเรื่องที่ยืดเป่าที่เล่าให้ฟังคีย์ตัว Y เข้ามาใน chat box รัวๆเลยค่ะคีย์ตัว Y เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะเอาละค่ะขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะคะ Let's change the way the world does business ค่ะ เรามาเปลี่ยนโลกของการทำธุรกิจจากการแข่งขันมาเป็นการให้และช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันยังมีเจ้าของธุรกิจในประเทศไทยอีกจำนวนมาก และในหลากหลายจังหวัดที่กำลังมองหา วิธีในการทำธุรกิจที่ดีขึ้นกว่าในปัจจุบัน เรากำลังมองหาผู้นำค่ะ ผู้นำหรือ leaders ที่ต้องการที่อยากจะสร้างความแตกต่างให้กับชุมชนของคุณในจังหวัดต่างๆนะคะ จังหวัดต่างๆ เหล่านี้ยังไม่มี BNI เลย ปัจจุบัน BNI มีใน 17 จังหวัด ประเทศไทยมีตั้ง 77 จังหวัดนะคะ Pacific Arts ค่ะ เรากำลังมองหาผู้นำในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นครศรีธรรมราชค่ะ สุราษฎร์ธานี พังงา และกระบี่นะคะ ถ้าท่านใดรู้จักนะหรือแม้กระทั่งคุณเองเป็นคนในท้องถิ่นนั้น แล้วอยากจะนำระบบดีๆ แบบนี้ไปช่วยเหลือผู้ประกอบการและ SME ในจังหวัดของคุณนะคะ ทักพี่เจงเข้ามาเลยค่ะ เราจะช่วยกันสร้างชุมชนเพื่อผู้ประกอบการได้เติบโตต่อเนื่องกันนะคะสำหรับวันนี้ใน Business Booster Series ขอบคุณนะคะส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงค่ะ